เกาะติดทุกข่าวสารทั่วไทย กับศูนย์ข่าววิทยุมก.
รับฟังข่าวต้นชั่วโมงจากศูนย์ข่าววิทยุ ม.ก.สงขลาค่ะ มหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานี เชิญชมสินค้าและสั่งซื้อผ่านช่องทางออนไลน์ได้ที่ Facebook Page SRU Shop ตลาดสินค้าชุมชนคนของพระราชา อาจารย์ดร.สมปราชญ์ อุทิจันทร์ รองอธิการบดีฝ่ายบริหารและจัดการทรัพย์สิน เปิดเผยว่ากลุ่มงานพัฒนาธุรกิจ สำนักจัดการทรัพย์สิน มหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานี มีหน้าที่ดำเนินงานในการสั่งผลิตและจัดจำหน่ายสินค้าที่ระลึก สินค้าประจำจังหวัด และสินค้าตราสัญลักษณ์มหาวิทยาลัย ซึ่งเป็นสินค้าประเภทที่บ่งบอกถึงความเป็นเอกลักษณ์ มีคุณค่าและความหมาย สามารถใช้ประโยชน์ได้ ทรงคุณค่าทั้งผู้ให้และผู้รับ เพื่อจัดจำหน่ายให้กับอาจารย์ เจ้าหน้าที่บุคลากร หน่วยงานต่างๆ ทั้งภายในและภายนอกมหาวิทยาลัย รวมถึงบุคคลทั่วไป เพื่อบริการและอำนวยความสะดวกให้กับลูกค้าที่มีความต้องการสนใจซื้อสินค้าดังกล่าว ในการนี้กลุ่มงานพัฒนาธุรกิจได้นำเสนอโบรชัวร์แสดงรูปแบบรายการสินค้าและราคาจำหน่าย สินค้าที่ระลึก และสินค้าตราสัญลักษณ์ โดยสามารถเข้าชมสินค้าและสั่งซื้อผ่านช่องทางออนไลน์ได้ที่ Facebook Page SRU Shop ตลาดสินค้าชุมชนคนของพระราชา หรือต้องการทราบรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่สำนักงานจัดการหลักทรัพย์สิน กลุ่มงานพัฒนาธุรกิจ โทรศัพท์ 0952649934 วินีนาถ สุรกำแหง ศูนย์ข่าววิทยุ ม.ก.สงขลารายงานค่ะ
รวดเร็ว ฉับไว เพื่อชุมชนไทย ทุกวัน